Robertson, Fabinho again looking for Firmino. Out for a penalty, but Henderson has uh, followed up. And that is the equaliser for Liverpool.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีครับดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะจ๊ะวันนี้เรามาพูดกันถึงประเด็นการไล่ล่าโรเมโอลาเวียนะครับกองกลางดาวรุ่งของเซาแธมป์ตันนะครับถือว่าประเด็นเนี่ยร้อนแรงสุดๆมากในช่วง ยิ่งสองวันเนี่ยยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยปกติแล้วเราจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ค่อยจะมีข่าวยื่นเงิน ส่วนใหญ่เนี่ยจะเช็คบิลเลยนะครับเช็คบิลมาเลยอาทิเช่นกรณีล่าสุดเนี่ยทั้งสองคนที่ย้ายเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็อีกคนก็คือโดมินิกโซโบสไลส่วนใหญ่เนี่ย จบเลยที่เหลือเนี่ยจะเป็นข่าวล้วนๆแต่อย่าลืมนะครับว่าข่าวมันก็คือข่าวทีนี้ในดีล ของ สองมิดฟิลด์เนี่ยฟาบินโญ่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยดูมันยืดเยื้อนะครับโดยเฉพาะฟาบินโญ่เนี่ยมันมันยืดเยื้อ เขาเรียกว่ายืดเยื้อผิดปกติขณะเดียวกันจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยก็ไหลมาเป็นเวลาพอสมควรแต่คาดว่าณเวลาที่อัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับคงจะ ไม่นานแล้วนะครับอาจจะ ทั้งสองฝ่ายด้วยทั้ง ดีลใดดีลหนึ่งหรือว่าทั้งสองดีลเลยก็ตามนะครับทีนี้ลิเวอร์พูลก็อยู่ไม่ได้ครับก็ต้องหานักฟุตบอลใหม่เข้ามา ประเด็นที่สำคัญก็คือเชื่อว่ายังไงก็ตามนะครับการขายสามคนก่อนหน้านี้ก็คือเจมส์มิลเนอร์อเล็กซ์ออกเล็กชามาเลนแล้วก็นาบีเกตาที่ปล่อยตัวออกไปทั้งสามคนเนี่ยโอเคอยู่ในแผนแต่หนึ่งในนั้นอย่างที่เคยเรียนครับว่าเจมส์มิลเนอร์ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกับสองดีลเนี่ยฮะก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับฟาบินโยไม่อยู่ในแผนแน่นอนครับสุดท้ายจะอย่างไรก็ตามอ่ะมันจะในแผนจะนอกแผนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย คือลิเวอร์พูลกำลังจะต้องเสียนักฟุตบอลในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางไปพร้อมๆกัน แล้วตำแหน่งนี้ไม่มีคนลงสนามเลยในการเล่นที่เยอรมันสองนัดปรีซีซั่นทั้งที่
Fabinho. Fabinho again looking for Firmino.
เกมเตะกับคาสรูแล้วก็เกมเตะกับกอยเทอร์เฟิร์สนะครับ
Out for a penalty, but Henderson has uh, followed up.
ทีนี้การซื้อมา ใหม่สอง
And that is the equaliser for Liverpool.
คน ที่ผ่านมาเนี่ยมันกลายว่าไม่พอแล้วนะครับเนื่องจากทั้งแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ตัวของโซโบสไลน์เนี่ยนะครับเราเห็นเลยว่า อ่ามันมันเป็นการที่เล่น คนละตำแหน่งกับที่จะเสียตรงกลางมิดฟิลด์ตรงกลางตรงนี้ไปเพราะว่าตัวของ แม็กอลิสเตอร์เนี่ยเป็น box to box บนซ้ายเนี่ยครับแล้วก็ถ้าจะเล่นตรงข้างในเนี่ยก็คือ double pivot หรือว่าเดือยคู่ส่วนตัวของโซโบสไลน์ยิ่งไปกันใหญ่ก็คือเป็น box to box และเป็นตัวบนด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วเป็นสไตล์ตะบึงห่อไปข้างหน้าทีนี้นักฟุตบอลที่มันอยู่ในตลาดจริงๆแล้วมิดฟิลด์ตัวกลางมันมีแต่ว่าที่จะซื้อได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ตัวอย่างเช่นคนที่อยู่ใน ในข่าวในกระแสเนี่ยนะครับของลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็มีอยู่หลายคนครับแต่ว่าเคเฟนตูรามนั้นเล่น box to box ซ้ายนะครับแล้วก็ มันไม่น่าจะใช่ในตอนนี้แล้วก็ไม่ใช่มานูโกเน่ที่ถนัดในการเล่น alongside แล้วก็คล้องต่ำนะครับคล้องต่ำเล่นคู่เล่นตัวเดียวปักตรงๆเนี่ยเล่นไม่ได้ นาทีนี้ หวยจึงมาออกที่ลาเวียซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาตั้งราคาไว้ที่ห้าสิบ ทีนี้ขอไปขอซื้อเขาอ่ะสามสิบห้าเนี่ยผมว่า <laughs> เป็นใครก็คงหมั่นไส้นะคงยังคงไม่ขายอ่ะนะฮะแล้วก็แน่นอนครับทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าตัวเลขแล้วก็มาตรฐานที่แท้จริงของลาเวียที่ตัวเลขมันออกมาเป็นประจักษ์ชัดเนี่ยมันเป็นอย่างไร มันขนาดไหนกันเชียวกับดาวรุ่งที่เคยถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยปล่อยตัวออกมาในราคาไม่แพงแล้วก็ขึ้นชุดใหญ่ได้แค่ปีเดียวเท่านั้นเล่นในฟุตบอลลีกไปยี่สิบเก้านัดตัวจริงไป ยี่สิบหกเกม ยิงได้ไปหนึ่งประตูไม่มีแอสซิสต์เลยเนี่ยนะครับเรา เห็นแล้วราคาเนี่ยมันทะลวงไปถึงห้าสิบล้านปอนด์เนี่ย มันเท่ากับว่าเขาถูกกว่านะครับถูกกว่าโซโบสไลแค่สิบล้านปอนด์และแพงกว่าแม็กอลิสเตอร์ถึงสิบห้าล้านปอนด์ด้วยกันนะครับที่สำคัญก็คือการประเมินค่าตัวในท้องตลาดตอนนี้อยู่ที่สามสิบสองล้านยูโรก็เท่ากับว่าไม่ถึงสามสิบล้านปอนด์ ทีนี้ เรามาดูกันครับว่าการตำแหน่งการยืนและตัวเลขของลาเวียที่จะมายืนในตำแหน่งเนี้ยที่ฟาบิโญเคยยืนอยู่และเฮนเดอร์สันยืนได้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็นำเสนอโดย You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยครับภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Case We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจ ทุกความต้องการครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย
เอาละครับเรามาว่ากันต่อนะครับถึงประเด็นของมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลที่กำลังไล่ล่ากันอยู่นะครับในเทรดนี้คงจะพูดถึงลาเวียเยอะหน่อยนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าทีมกำลังมีปัญหาในการปล่อยผู้เล่น
เกมลุ้นเอาประตูตีเสมอของเจ้าถิ่นนะครับ
จำนวนมากเนี่ยเดินออกไปจากทีมและออกไปแบบฟรีๆอยู่หลายคนนะครับทำให้สโมสรเนี่ย
โดยเจวอร์ดพราวส์ เสาแรกโดยเจวอร์ด
ซึ่งมีนโยบายการใช้เงินแบบพอเพียงอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่ามันจะไม่มีเงินที่สนับสนุนเข้ามานะครับเมื่อสอดคล้องกับสถานการณ์ณปัจจุบันผมว่าทุกคนรู้ดีนะครับว่าเป็นฤดูกาลที่
ลงทางของเลอ โอ้โห มีทีเด็ดเหมือนกันนะครับ เซาแธมป์ตัน ก็กลายเป็นว่า ตามตีเสมอได้เร็วเลยครับ
เป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยที่ลิเวอร์พูลกำลังจะสร้างทีมใหม่ขึ้นมาหลังจากที่พลาดท่า
เชลซีนำอยู่แค่ประมาณห้านาทีครับ
นะต้องบอกว่าพลาดท่าเลยในในในปีก่อนแล้วก็การมาเสียนักบอลจอมเก๋าในแดนกลาง
อ่าแล้วนี่ เป็น ทีเด็ด
เป็นกุลุตแบบนี้เนี่ยนะครับจำเป็นเหลือเกินนะครับที่
เจ้าหนุ่มวัยแค่สิบแปดปีครับอย่าง
ลิเวอร์พูลเนี่ยคงจะต้องแบกแบกรับความเสี่ยง
โรเมโอลาเวียครับอดีตเด็กปั้นของแมนซิตี้
แล้วก็การตัดสินใจ โอ้ผมว่าเยอร์เกนคล็อปก็คงจะลำบากใจ ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ
สกัดไม่ขาดเลยนะครับ
ผมเคยยกตัวอย่างไปครั้งหนึ่งแล้วสำหรับการเสียผู้เล่น
อัสปิลิกต้าเตะผิดเหลี่ยมมาแล้วลาเวีย
ในยุคของบ๊อบเพสลีย์
จับได้บนเส้นสกัดหลังยิงฉลาดด้วยครับ
ปรากฏการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยในยุคของบ๊อบเพสลีย์เนี่ยนะฮะเรารู้ดีนะฮะว่าในตอนนั้นเนี่ย
แหมไม่ได้ซัดแต่ว่าอัดเข้าไปครับแต่ว่า ปั่น
เขาเสียนักฟุตบอลไปอย่างรวดเร็วโดยที่
ของเชลซีครับเมนดี้
เร็วไปหน่อยเนี่ยแค่จิมมี่เคสแค่คนเดียวที่เร็วเกินไป
นั้นยิงไม่ทันแล้วครับ
ที่เหลือเนี่ยพวกอลันเคนเนดี
อืมฝั่ง อาร์เซนเข้าได้เฮบ้างครับหนึ่งหนึ่ง
เทอร์รี่แม็กเดอร์มอต หรือว่าฟิลทอมสันรวมไปถึงเรเคเมนด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับถูกปล่อยตัวออกไปเหมือนจะ
จากลูกตั้งเตะ
มันถึงเวลานะครับมันถึงเวลาพอดีแล้วมาวันนี้เนี่ยสมมุติว่าลิเวอร์พูลได้เงินสี่สิบล้านสมมุตินะฮะ ได้จากฟาบิโญจริงเนี่ยแล้วเข้าตลาดแล้วไปซื้อลาเวียมาในราคาใกล้เคียงกันอยู่ที่ห้าสิบล้านเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นหลักเลยนะตรงนี้ฟาบิโญเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่จากมุมมองระยะยาวเราก็ต้องมองแล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมในการได้ลาเวียในวัยสิบเก้าขวบ แต่ก็นั่นนะครับต้องไม่ลืมนะครับว่าเมื่อไม่มีตัวมากประสบการณ์ในแผงมิดฟิลด์แล้วทีนี้ มันก็จะเหลือลาเวียกับบาเซติดที่ตำแหน่งนี้โดยตรงนะครับอีกคนนึงเนี่ย แหมผมไม่รู้ว่าสภาพร่างกายเขาจะเป็นอย่างไรสำหรับเทียโก้คันตาร่าหลายคนเริ่มเป็นห่วงนะครับ คือของบางอย่างนะท่านผู้ชมมันใหม่อย่างเดียวไม่พอนะครับมันจะต้องมี มีประสบการณ์มาด้วยซึ่งดาวโรดอย่างไทเลอร์มอร์ตันเนี่ยเคยล้มเหลวมาแล้วในการเล่นกับสเปอร์และหาทางกลับไม่ได้เลยนะครับสองฤดูกาลมาแล้ว ที่น่าจับตามองก็คือความเสี่ยงมหาศาลที่จะเกิดขึ้นนะครับอย่าลืมว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ย ก็เคยใช้เวลาหลายปีครับกว่าจะปรับเข้าสู่ระบบกว่าที่จะเข้าสู่ระดับที่เขาเล่นนะฮะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับฟาบินโญซึ่งมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะฮะจากโมนาโกหลังที่ลิเวอร์พูลผิดหวังที่เคียฟในปี สองพันสิบแปด ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องใช้เวลาถึง ห้า เดือนทีเดียวครับในการปรับตัวเพื่อเข้ากับทีมทีนี้ดีลเคสของฟาบินโญเนี่ยมันก็ลักษณะชัดก็คือคล้ายๆกับพนักงานบริษัทนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะดูไม่โดดเด่นนะฮะแต่อาจจะเป็นทรัพย์สินที่แหมพอจับต้องไม่ได้ควรรักษาไว้เมื่อเสียไปแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาก็เป็นได้นะครับ ผมมีสถิติมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือสถิติจาก Smarter Scout นะครับซึ่งเขาระบุเอาไว้ว่ามีคุณภาพและสไตล์การเล่นของผู้เล่นเนี่ยถูกจัดเอาไว้ในอันดับ ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า หลังจากที่ดูความถี่และคุณภาพของการเล่นเกิน หนึ่งพัน นาทีจากฤดูกาลที่ผ่านมาทีนี้ตัวเลขที่น่าสนใจในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เนี่ย มันมีผู้เล่นตามลำดับเนี่ยฟาบินโญมีผลงานที่ดีกว่าในเกมรับ เกมรับเนี่ยเฉียบกาเฉียบขาดกว่าลาเวียเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับส่วนลาเวียเนี่ยได้ สี่สิบหก แต่ว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมมันห่างกันเยอะมันมาจากธรรมชาติของต้นสังกัดด้วยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นเกมบุก ครองเกมได้มากกว่าและดีกว่าเซาท์แธมป์ตันแน่นอนนะครับดังนั้นพอเวลาเล่นเกมรับเนี่ยลิเวอร์พูลดูเหมือนเล่นน้อยกว่าและมีระบบกว่านะครับเรตติ้งก็ย่อมดีกว่าครับเพราะว่า เซาแธมป์ตันเนี่ยโดนบุกยับเลยก่อนที่จะตกชั้นในบั้นปลาย ลาเวียนั้นมีจำนวนการเล่นเกมรับที่มากกว่าฟาบินโญนะครับในพื้นที่นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพด้อยกว่านั่นหมายความว่าเขาใช้เวลาในการตั้งรับเนี่ยนานกว่าฟาบินโญแน่นอนซึ่งตรรกะนี้อย่างที่บอกครับก็เพราะว่าลิเวอร์พูลนั้น ครองบอลได้มากกว่าเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับ ฟาบินโญเนี่ยยังมีอันดับการรักษาลูกฟุตบอลได้ดีกว่าเยอะมากนะครับเขามีการครองบอลที่ดี
Firmino
แล้วเมื่อเราเนี่ยดูจากตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นนะครับ
out for a penalty, but Henderson
ว่า
followed up.
ฟาบินโญเนี่ยแข็งแกร่ง
That is the equaliser for Liverpool.
กว่าก็จริงแต่ลาเวียเนี่ยมีเทคนิคที่ดีกว่ามีทักษะในการเล่นบอลที่มากกว่า แต่นะครับคำอธิบายที่สมเหตุสมผลนั่นก็คือฟาบินโญเนี่ยเขาใช้ร่างกายและขนาดของเรือนร่างของเขาเนี่ยเป็นประโยชน์ได้ดีมากในการเล่นฟุตบอลนะครับที่น่าสนใจก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ลาเวีย มีสถิติการเข้าปะทะนะครับ เฉพาะการเข้าปะทะในภาคพื้นดินเนี่ยดีมากจุดนี้ก็พอจะบ่งชี้ว่าทักษะของผู้เล่นในการดวลกันตัวต่อตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าลาเวียมีความแข็งแกร่งที่น่าสนใจ อย่างไรก็ดีนะฮะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เมติกโวหารเนี่ยนะในส่วนตรงเนี้ย เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของสไตล์ด้วยนะครับเนื่องจาก
การเตะมุมเอาประตูตีเสมอของเจ้าถิ่นนะครับ โดยเจวอร์พลาวส์
ฟาบินโญเนี่ยเป็นตัวปักหลักส่วนลาเวียเนี่ยเป็นตัวที่จะเคลื่อนตัวนะครับจะเลี้ยงบอล
โรสฝรั่งมาโดยอาชุดาโอเข้าทางเจเติม
นะครับเลี้ยงบอลขึ้นไปมีลูกยิงแล้วก็จ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษ
โอ้หนึ่งหนึ่งตีเสมอได้ครับ
ได้มากกว่า ฟาบินโญ
ลาเวีย
และทั้งหมดทั้งมวลนะครับต้องไม่ลืมนะครับว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตั้งประเด็นได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็ครองบอลได้มากกว่าเซาท์แฮมป์ตันเยอะมาก
มีทีเด็ดเหมือนกันนะครับ ซาแธมป์ตัน โอ้กลายเป็นว่า ตามตีเสมอได้เร็วเลยครับ
นี่คือมุมมองหนึ่งที่จะต้อง
เชลซีนำอยู่แค่ประมาณห้านาทีครับ
วิเคราะห์กันนะฮะตลอดการ ดูคลิปนี้นะครับ
อ่าแล้วนี่
ภาพรวมอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรต่างๆ
ทีเด็ด จาก เจ้าหนุ่มวัยแค่สิบแปดปีครับอย่าง
ฟาบินโญเป็นมิดฟิลด์ในสไตล์ที่ ที่แข็งแกร่งปักหลัก
โรลาเวียครับอดีตเด็กปั้นของแมนซิตี้
เน้นการครองการครองบอลแล้วก็ส่งต่อเพื่อเดินหน้า แต่ในขณะเดียวกันตรงกันข้ามเลยลาเวียเป็นมิดฟิลด์ที่ชอบเคลื่อนตัวชอบไปกับบอลและส่วนใหญ่จะพาบอล
ไม่ขาดเลยครับ อาสปิลิโกต้าเตะเดี่ยวมาแล้วลาเวีย
หลบคู่แข่งด้วย
จับได้บนเส้นสิบแปดหลานี่ยิง
นะครับเพราะนั้นแล้วไม่แปลกครับที่ว่าการกลับเข้าตำแหน่งเนี่ย
ด้วย แม่ แต่ว่าอัดเข้าไปครับแต่ว่า
ฟาบินโญจะเหนือกว่า
แนวบล็อกของ
เล่นเกมรับได้ดีกว่า
เมนดี้
ลาเวียแน่นอนครับแต่การไปกับบอล
มาเห็นบอลอีกทีปัดไม่ทันแล้ว
ก็ต้องให้ลาเวียเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลต้องการอะไร
ได้เฮมากครับ
ในการที่เข้ามาเสริมตรงนี้การที่สมมุติว่าลาเวียเข้ามาอยู่จริงๆแล้วต้องเสียฟาบินโญหรือฟาบินโญอยู่แล้วคอยสลับกันเล่นเนี่ย ลาเวีย อาจจะสอดประสานกับวิธีการใหม่ของเยอร์เกน คล็อปซึ่งเราเห็นในการเล่น pre-season โดยเฉพาะในเกมที่เล่นกับคาสลูนะครับ นั่นก็คือการสลับตำแหน่งของพวก box to box ที่อยู่ข้างบนเนี่ยสองคนนะฮะซ้ายทีขวาทีอันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจผมเชื่อว่า ผมแอบเชื่อคำพูดของคล็อปยังไงก็เชื่อเขาบอกว่ายังไงจะต้องมีแข้งใหม่เข้ามาก่อนวันที่สิบสามสิงหาคมนี้ ต้องบอกว่า worst case scenario ก็คือ <laughs> ไม่ได้ใครเข้ามาเลยเนี่ยนะครับแล้วเสียออกไปเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็ น่าคิด ผมยังเชื่อว่า เอฟ เอส จี คงจะไม่ใจดำพอนะครับที่จะปล่อยออกไปแล้วไม่ดึงใครเข้ามา สุดท้ายแล้วก็ยังเชื่อนะครับว่าหลังลับแลเนี่ยยังมีรุ่งอรุณอยู่เสมอครับสำหรับเรื่องของแฟนบอลไม่เพียงแต่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะฮะแฟนบอลทีมอื่นด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ติดตามและอย่าลืมนี่เลย หมูหยองน้ำสลัดครับของขนมปังฟาร์มเฮาส์มาอีกครั้งหนึ่งใหม่ล่าสุดมานี่นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะสำหรับหมูหยองน้ำสลัดนะครับอย่าลืมไปทานกันนะครับนี่เลย เข้าสูตรของเราครับก็คือ นี่ หมูหยองเน้นๆอยู่ในนี้ครับกินฟาร์มเฮาส์ดื่มน้ำสิงห์และขับซูซูกิอย่าลืมนะจ๊ะวันนี้กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยกับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกพิทิศ กินด้วยนะ